เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดเบิ่งดูเปิดเบิ่งดูเปิดเบิ่งหนาดูเปิดเปิดเบิ่งหนาให้มาดูดิเนี่ยเอาเปิดเบิ่งหนา
อ่าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออู้
บู
บุ
ย
ย ฟุตอ้ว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 
ปิดเอาที่ไม่ยังปิดตัว
เอ้า บ่ได้ละเอาสิก็ได้
มันจะเหีย
บ
อุ
ุ
้
ยบังนี่แหม
ยมาเรียงงามแท้
ปาดโถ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 สูตรนี้ไหม
ขวานเบิดเด้อขวานเบิดเด้อ
เออเออ
ขวานเบิด
ก็แห้งไปเลยครับอันนี้ มีซ้ำนี่ก็ออกแล้วครับเนี่ย
เออเบิดไป
บ่แล้ว
โอ้ มันเป็นจะใส่
เอา
เดี๋ยวนี้บ่เดี๋ยวเด้อพี่น้องมัน เย็นจังหน่อยก็ในปากข่อยสิโพก
เอ อ
เอามาดิ
เอาเอา เว้ย เอามันยกดูแท้ล่ะ
ปานเราขาว
เอ้ย เอามียังแดกก่อนดิ เนาะนี่ตี
เด้ลิ้นเด้
อันนี้อันนี้มันยังเหนียว
ว่าเจ้าล้ำใส่ข่อยก็อีล้ำลิ้นแล้วเนาะ
ฮะ ลามลิ้นดิบ่ะเนี่ยป๊าดมือนี่แม่
อืม รับรองว่าสูตรของข่อยก็คือเจ้าก็แล้วกันล่ะ
มันจะอยู่ว่าละอันนั้นน่ะอันเดียวนั่นน่ะมันจะ
เอาปิดไปก่อนก็ได้
เออมันจะบ่
<laughs> อยู่
เบิดเป็น เบิดไรก็ดีหุ่นจีขันแบบเดียว
เอา
โอ
มันเบิดแล้วก็บ่ยากดอกพี่น้องหลายอยู่
้ เอาเอาเอา
บอกพี่น้องมาส่งก็ได้ดอก
เออเจ้าจะเฮ็ดตั้งไหนเจ้าเฮ็ดมึงดูบ่เนี่ยสูตรข่อยแล้วเราเด้ดิยังแต่รอบรรจุได้รอบรรจุกระสุนได้ดิ
นะ
อ่ารอบรรจุกระสุน
มา
นะ
ประการแรกของข่อยกันนี่ล่ะ บ้านของเขานี่ก็คือสูตรอันนี้ ไปใส่ปลาแดกเนี่ยใส่ปลาแดกน้ำเนี่ย
ฮะ ฮะ
สูตรเนี่ย
ใส่ปลาแดก
แบบ
ห่วย มันแม่นหยังน้อบาดนี่
เพราะว่านี่ ตั้งแต่กี้นี่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นนี่เพิ่นก็ใส่แต่เกียกับ
อืม เออ เออ
ปลาแดกนั่นแหละ พี่ชู่ยังบ่ทันมาซ้ำเด้อเดี๋ยวเกีย พี่ชู่ยังบ่ทันมาเด้อสมัยนั้นเกีย
สู้บ่บ้า
แม่น
นี่แต่ปลาแดก
มันจะปลาแดกเฮานี่แหละ
คันว่าคันว่าต้องมันมันต้องมีซื้อก่อนได้เมนูเนี่ย
เอาพริก เอาไป เอาไปเอาบ่พริกไทยสด
เอา
มีพี่ให้สดก็มี
นี่อยู่ แล้วก็เอามาให้
เอา
ซื้อมันซื้อวันสูตรอีหยัง
สูตรบ้านสูตรเมี่ยง
สูตรบ้านสูตรเมี่ยง
เออ
หรือเมียป่ะเนี่ยกินแล้ว
ไว้เรื่องเมียของเจ้าตัว บัดนี้อันนี้มันมันอยากมาเมี่ยงเมี่ยงแน่จังน้อย
อืมอืม
อันนี้คือแบบบ้านๆบ้านๆก็ใส่ปลาแดกเสีย
อืมอืม
ปลาแดกแล้วก็ใส่ละเกีย
นี่ดิ
เออนั่นนี่นี่นี่กระเจียนี่คือแบบบ้านๆเพิ่นไตกี้ เออหอมเพิ่นก็บ่มีเด้ไตเกียเพิ่นก็ใส่แบบนี้เพิ่นก็แซ่บอยู่เด้ล่ะ
หลามลิ้นเด้
ตามดิ
หลามใส่แล้วก็ยังสิมาหลามดินอีกอ่ะเอาลงไปเพื่อน <laughs> กินเมนูหลาม
เมนูหลามครับเมนูหลามครับเหมือนพริก
พริก
อันนี้เลย
ผัดน้ำพริกอะไรน่ะ
ครับ ครับ
พริก พริกอะไร
น้ำพริกแกงเผ็ด
น้ำพริกแกงเผ็ด
ครับเอาใส่จังหน่อย
วิ่ โอ้โหโอ้โห
สุดยอดแล้วครับเนี่ย
มันก็เสียบเลี้ยวกันไปจังซี่เนาะ
โอ้มันก็ธรรมดาละก็ยังว่าใส่กี้
ใส่ใส่บะแดกพร้อม
ใส่ตัว
เว้ย
ตรงนี้พี่น้อง
วิ่ ใส่เกียร์
ให้ ให้เห็นเห็นนะครับ
อ่าใส่เกียร์
อืมให้เห็นเห็นเลย เพราะอะไรครับ เอออันนี้
อืมนี่อย่าง อ่า
แต่ว่าไม่เห็นยี่ห้อดอกเดี๋ยวเพิ่นสิว่า
<laughs> อย่าโฆษณาให้เพิ่นเดี๋ยว
เดี๋ยวมันบ่ได้โฆษณาเนาะเดี๋ยวอย่าง
เออก็มันต้องวิ่งแต่มันต้องได้ค่าโฆษณาก่อนดิ
แต่ว่ามื้อนี้นี่พี่ชูมาแล้วเด้อ <laughs> สมัยใหม่พี่ชูต้องมาเด้อ
เออพี่ชูพี่ชูต้องว่า
อื้อ
เออเอา
นี่ละ
เออ
แล้ว
อันนี้ข้าเขินพี่ชูจักหน่อยอยู่เด้อ
<laughs> ข้างอยู่ แล้วก็เอา
จับหลายเด้อไปไฟ
นี่มา
เออเอาอย่าง เออ ธรรมดาเอาใส่ลงไป
อันนี้มันมันมันเป็นเรื่องธรรมดาครับนี่คือไม้
เออเป็นธรรมดา เออ อืม
อันนี้มีอย่างอีกแน่แต่ว่านี่เขาก็มีคือกันนี่
อีก อ่า
เขาก็ใส่คือกันครับเนี่ย
ใส่คือกัน
ครับ แต่ว่าเขาตำเลยครับ
อ่าตามเลยอืมแล้วแล้วเรา
ตำผสมเลย
ขี้ขี้บ้านเด็ดเด็ดใส่บ่เนี่ย
ที่บ้านที่บ้านใส่นิดนึงครับ
โอ้โอ้ผสมผสานนี่ดีสุดเลย
คือ คือมันใหม่ใหม่ใหม่ๆเนาะ กันพูดลางคนมาสูตรสัมปปี
ตำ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 สุด เนี่ยกว่า
นี่นี่นี่เด็ด
เด็ด
ซี่มังกร
ซีมมันกัน ซีมเครื่องปรุงเนี่ยนะ
แมน
ว่าอีกละ
โอ้
เห็นไหน
พอดีอยู่
ดับได้อีก
เอาคอยก็ค้นตัวเนาะ เอามาใส่นี่ครับเนี่ย
ใส่โอ้ผสมที่บ้านเนี่ย
แมน
เป็นลาบปากเถอะเนาะมื่อนี่เนาะ
หากินยากครับ
หากินยากเรากับบ่มีอ่าบ่เคยเห็นให้กินบ่เนี่ย
อันนี้ บ่
สูตรเนี่ย
บ่ มึงดูคนน่ะ
ไอ้ ป๊าด
ปั่นละ หายากเด้อ
อืม สูตรเด็ด
สุดเด็ดเลย แล้วล่ะครับ
เมนูหยังก่อ
เมเมนูพี่อัน
เมนูหลาม
เมนูหลามบ้านหลามเมือง
หลาม หลามหยัง
หลามบ้านหลามเมืองหลาม
หลาม
หลามลิ้น
หลามลิ้น
อืม
หลามบ้านหลามเมือง
อืมสูตรหลามบ้านหลามเมือง
เออรอติดตามเบิ่งว่าเมนูนี่จะเป็นแบบใด
นี่แหละครับเนี่ย
ขีดไว้ในลุง
สุดยอดเลย สูตรนี้เพิ่นบ่ใส่บวงเด้อครับเด้อเพิ่นใส่มือ
อ่าเอาเลย
เบิ่งเลยครับเนี่ยมึงดูนะ
อืม
อุ้ยครับ
มันก็ผ่านความร้อนคือเก่าหั่นล่ะ
เออก็ยังว่านั่นล่ะ ผ่านปัจจุบัน อย่างดีพุ่นนะเพิ่นว่า
อืม เอาเบิ่ง
ได้แล้วครับบังหนึง
นั่นนั่นแนวปิดอ่ะแนวปิดฝา
ลมปลามันก็ล่มมันก็ออกมาทับมัน
นี่ดิ
เออมันสิล่มเลยเนี่ย
อุ้ยใบตองอย่างดี
ล่มแล้วมันสินั่นเด้นี่
ใบตองอย่างดีเลยแต่ว่าน้ำหน่อยอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
ล่มสิความเด้ แล้วมันก็ออก
เออน้ำเล่นเนื้อ
เออน้ำในเนื้อเอาเดี๋ยวนี้คือเอาน้ำในเนื้อเด้
แล้วครับนี่
หนึ่งบังอ่าได้หนึ่งบังอืม
สูตรหนึ่งบางหนึ่ง
เออจักบางสอง
ได้จักบังเอา
อันนี้บางที่สอง อ่ะบังดูครับนี่
อ่าว่า
อีกบางหนึ่ง
ข้างไว้หันมันจีน้ำมันจีออกเออดันละ
น้ำจะออก เดี๋ยวบางนี้มันหน่อยพะนะเพิ่นว่าเอาไหมกูนะ
เออบางนี้มันมาเอาลองต่ำมึงนิดนึง
โอ้มันหน่อยคือเพิ่นว่าอีหลีเว้ย
ปักปักปักลงเลยเนื้อละพ่อแล้วบาดเอาลงบาด
โอ้มันหน่อย
ฝาปิดโอ้สวยงาม ฮ้อนตอนนี้น่ะไฟกับคักเนี่ยน่ะ
นั่น
เออ
มึงได้พี่น้องมาเนี่ย
ได้ความไปบาด
ได้ความแล้ว
โอ้ยรอติดตามสักครู่ครับ
รอติดตามสักครู่
รอติดตามรอติดตาม โอ้ ในช่วงนี้ก็ไปแก้ท่านแล้ว
เท่านั้นแล้ว แก้ถาที่ได้กินมาบูครับ
รอครับจะได้กินบ่
จะเมาก่อนนะ
เออบ่ เออโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดเบิ่งดูเปิดเบิ่งดู เปิดเบิ่งหน้าดู เปิดเปิดเบิ่งหน้ามาดูดิ เนี่ยเอาเปิดเบิ่งหน้า
อ่าบังเด้อพี่น้องเด้ออู้
บู
บุ
ย
ย ฟุดอ้ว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 
ปิดเอาที่ไม่ยังปิดตัว
เอ้าบ่ได้ละเอาสิก็ได้
มันจะเฮีย
โอ้เฮียดอก
คีบดีๆนะจับให้แน่นเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยหาแนวจับก่อน
แนวปิดเนี้ยเอาแนวปิดเนี้ย
เอาแนวปิดนี่โอ้ยปิดเนี่ยตัวเนาะ
มันเฮียกับมันฆ่านั่นนี่ไหม
อืมจะมาทิ่มตั้งไหนมึงเรื่องนี้มึง
เอาตีปิดดิ
หรือปวดบัวบัวเลย
ว่าอย่าเอาไพ่
ฮะ
เบิ้ง
เจ้าเอาเจ้าเอานี่เคียบแล้วก็เมื่อโจมก้นมา
บ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยหาก่อน
เออคีบเราก็จับมือมือพยุงมือพยุงปากแล้วสั่นบ่ได้ได้ห้อนนี่ดิ
ว่า บู สุดยอดเลย บู
เอาเอาเอาถาดมาถาดมา
โอ้เท่ที่บัดนี้
แต่ว่าการเทศนี่
เอาเอาเทมันดู
โอ้เห็นได้เนาะเท่
เบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าต้องย้ายใบตองนี่เราลงไปยุกก้นมันพุ่น
เออยายมันคุยรวยเด้อ
เอาเอานี่ตัวนี้มาสู้ข้างเทิงไว้ก่อน
เออ
เห็นปะ
เอาเจ้าถิ่มมันหยังเจ้าบ่จับ
บ่เอา
เจ้าสิเอาหยังสู้
ที่ละ
เอาเอา
แบบใด
โอ้อ่อนแล้วอ่อนแล้วอ่อนแล้วบ่ยัง
เท่เท่เท่
แม่นบ่น้อ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เออเอาโอ้ย
โอ้ย
เอามาหน่อยเนี่ย
เอาหน่อยอย่างไหนมันท่านเบิดเนาะ
เออเตี้ยเคาะได้ไหมเนาะ
เออพอ
เดี๋ยวก็บ่ได้อันนี้มันสิลงดิ
เออเตี้ยเออหมดไป
เอามาหน่อยแต่เต็มบ่มันยังไดมันทันระเบิด
เอาบ่ยังยังบ่ยังลงดู
โว้ยข่อยบ่เห็นเนาะมืดให้เคาะมึงโดดนี่เคาะใส่นี่ฮะ
เออ ว้า
นั่นนั่นนั่น อย่ามาค่อยเอาทิมตัวเนี่ย
เห็นว่าก็ได้ โอ้หอนเด้อชัว
หวยฮอดแล้วเนาะ
หอนจำหูเด้อเพิ่นว่า
ฮอดจับฮอดโบราณพระว่าให้จับหูเออ
เออแม่น เบิ่งแล้วครับเบิ่งแล้วครับนะ
โอ้ยเอาบางนี่เด้บาดเป็นไงเนี่ย นะโอ้ยอย่าว่านั่นดอกมันฮ้อนเถอะเนี่ยนะหาแนวมาคีบบ่เย็นง่ายเราไม่ไพ่เนาะ
บางนี่ นะครับ
โอ้ยเอา
ตรงนี้บ้างสองเลยครับเนี่ย
เออบางสอง
เปิดออก
เปิดดู บู๊ยปวดวัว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 อยู่
พูดอ่ะ ว่าจิ้มเลยหันเลย
อืม
ก็มองเลย
ปวดให้ฟดขาด เอา
มาแล้วครับเด้อสูตรบ้านสูตรเมือง
เนาะเฮ้ยดูบัด
มึงดูพุ่นอ่ะ
โอ้
บุ้ยน้ำแหม่
ย
โอ้มันเลี้ยงแถว
บุ
เลี้ยงงาม้
โอ้ยมาเรียงงามแท้
ยบังนี่แหม่
บาดโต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 สูตรนี้ไหม
อืม ขวานหมดเด้อขวานหมดเด้อ
เออเออ
ขวานหมด
ขอแห้งไปเลยครับอันนี้ มีซ้ำนี่ก็ออกแล้วครับเนี่ย
เออเบิดไป
เบิดแล้ว
เบิดแท้ตัว
มึงดู
โอ้ยบ่เห็นแล้ว
เบิดแล้วครับเนี่ย
เออเบิดกับเบิดเด้อมันแซ่บเถอะเด้อ
เห็นแต่หู
อืม
จิงปิง
เอาซิมันจะมาดูซิมันจะมาดู
โอ้จงปู ฮะ
ซิมดู ซิมไม่ดู
มันมันมัน
บางนี่มันได้แซ่บคือบางนั้นบ่เนี่ย
นะ
อืม
โอ้
อืม ลอกมันหอนเด้อ
ว่าจะกินเย็นๆบ่แม่นตัวนี่ ปาด
หายจักดาว เอาเอาเอาบอกว่าเขาเบากว่าเนี่ยหายจักดาว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อความแน่ใจ
เอามันที่แซ่บมันแซ่บขาดเถอะดิ
ปาดว่าจะกินร้อนๆนี่พอเอ้ย
เออ เออ
มันจะเย็นไว้พวก
เฮ้ย การันตี
ห้าดาว
เออ
ห้าดาว
ยกบังขึ้นด้วยสูตร
ฮะ
หลามลิ้น
สูตรหลามลิ้นสูตรบ้านสูตรเมือง
ใส่บัง เออสมัยใหม่กับสมัยเก่าใส่กัน
แม่นนี่เออเอาอีกก็ได้นะครับ
เออเอาเอาอ้ำบู๊
แสดงว่าเสียบอยู่เด้นี่ซิมดูป่านนี่
ย เสียบเทียบดูโว้มันก็เบิดตัวเนาะ
เจ้าครับ
ว้าย
ซีมพี่น้องบ่นะ
โอ้บาดูลูกโอ้บาดูลูก
เอา
โอ้บาดูครับโอ้บาดูครับ
เป็นไดเป็นไดนี่ฮ้อนฮ้อนบ่นี่
พวกเรา นักนักซิมเพิ่นก็มาคือกันเดียวนะ
โอ้บาดู เออ โอ้ดูดูเป็นไหน
พูดล่ะ
เออเอาเอา
เดี๋ยวข่อยเป่าจังหน่อย
<laughs> เอาใส่ปากขึ้นมา
เอา
ที่ดานปากข่อย
ดันรวด
ไว้กินนอนๆไม่เย็นไว้แท้ดิ
โอ้ มันเป็นจะใส่
เอา
เดี๋ยวนี้บ่เดี๋ยวเด้อพี่น้องมัน เย็นจังหน่อยก็ในปากข่อยสิโพง
เออ
เอามาดิ
เอาเอา เว้ย
อืม
เว้ย
อืม